สวัสดีครับนะฮะสวัสดี FC นะฮะสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นะครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง นะฮะ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้ยินข่าวล่ามาเร็วด่วนเลยครับ ว่าจักรีแบ่งปันรอยยิ้มยิ้มไม่ออกแล้วครับ นะครับ คือน้องจักรีเนี่ยโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร2คดี ปรากฏว่าศาลได้มีคำพิพากษาให้ชำระค่าปรับคดีละ 30,000 ถ้าจำไม่ผิด นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็โทรศัพท์มาขอยืมตังค์นะฮะจัดการไปให้เรียบร้อยแล้วครับ เบื้องต้นโอนไปแล้ว 10,000 นะครับ จริงๆคดีนี้น่าจะรอลงอาญาได้นะครับแต่ทำไมเดินคดีกันยังไงกลายเป็นโดนค่าปรับหนักขนาดนั้น เพราะว่าจักรีเองเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็เป็นความผิดครั้งแรกเนี่ยนะครับ รอลงอาญารู้สึกจะรอลงอาญาแต่มีค่าปรับ แล้วก็ค่าปรับน่าจะแถลงศาลได้ว่าเราไม่มีเงิน เรามีเงินจำนวนน้อยมากแล้วขอศาลเมตตาลดราคาหน่อยได้ไหม แต่ปรากฏว่าจักรีเองอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไปแล้วก็ฉุกละหุกก็พิพากษาเลยตอนนี้ถูก ควบคุมตัวนะครับอย่าใช้คำว่าจำคุกนะครับ ถูกควบคุมตัวอยู่ใต้ถุนศาลเพื่อรอชำระค่าปรับ นะครับ ทีนี้เบื้องต้นผมประสานงานไปยังทางนายประกัน นะครับเพื่อให้ไปช่วยดำเนินการยื่นคำแถลงคำร้องขอผัดผ่อนการชำระค่าปรับ นะครับอาจจะมีการชำระค่าปรับคดีละ 10,000 ก่อน นะครับคดีละ 10,000 ก่อน นะฮะ แล้วก็อีก 20,000 บาทเนี่ยอาจจะผัดผ่อนขอเวลาสักเดือนหนึ่งเพื่อให้จักรีออกมาหาตังค์ นะครับเมื่อกี้มันโทรมาหาผมเลยครับโทรมาจากใต้ถุนศาล นะครับ เนี่ยมันนึกถึงแต่หน้าพ่อมันคนนี้ครับจักรี นะครับ นะฮะมันโทรมาหาผมครับมันคิดว่าผมเป็นพ่อมันไอ้จักรีมันบอกผมเป็นพ่อมัน พ่อครับขอยืมตังค์หน่อยครับมันบอกงี้ ผมก็เลย ต้องให้เมียผมโอนตังค์ไปให้มันก่อน นะครับเดี๋ยวคงจะให้ความช่วยเหลือจักรีไปตามสมควร นะครับแต่ก็ขอเอาเรื่องของจักรีเป็นบทเรียน นะครับเป็นบทเรียนเตือนสติไปยังพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับว่า เราต้องไม่สนุกปากนะครับ เห็นไหมครับสนุกปากอย่างนี้เนี่ยนะครับอยู่ดีๆเราต้องมาเสียเงินที 5 6 7 หมื่น เพื่อชำระค่าปรับศาล นะครับและนี่ยังไม่รู้เลยว่าจักรีจะเอาเงินที่ไหนมาชำระพูดตรงๆ นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะผมได้ช่วยไปแล้วว่าผมได้ช่วยไปประมาณ 20,000 ก่อน นะครับคดีละ 10,000 นะครับก็หวังว่าน้องจักรีคงจะคืนพี่ทนาย นะครับไม่คืนมีเรื่องนะจักรีนะบอกก่อนนะแค่งานพี่ทนายก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าเนี่ย นะครับ เมื่อสักครู่เอ็มเดอร์ได้ประสานมาได้ยินข่าวว่ามีชื่อทนายชันชัย นะครับน่าจะเป็นทนายของศาลนะ ก็ฝากพี่ทนายชันชัยหรือน้องทนายชันชัยช่วยดูแลจักรีมด้วย นะครับคดีนี้เป็นคดีหมิ่นประมาท2คดีนะครับผมจำได้ รู้สึก ไม่แน่ใจว่าคดีหมิ่นประมาท แม่น้องชมพู่กับ กับน้าแต่หรือยังไงเนี่ย นะครับนี่ยังไม่นับคดีที่อยู่สมุทรปราการของพี่อัจฉริยะผมนะ ที่พูดว่าพี่อัจฉริยะผมนี่ไม่ได้หมายว่าผมเป็นอะไรกับเขา นะครับก็ให้เกียรติทางสังคมไปนะฮะ แล้วก็ ทุกท่านครับจักรีเองก็ไม่รู้จะเข็ดหรือเปล่า นะฮะไม่รู้จะเข็ดจะหลาบไหม แต่รอบนี้น่าจะเข็ดจะหลาบนะ การนำเสนอข่าวสารอะไรก็ตามต้องระวังนะฮะต้องพึงระวังจริงๆเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะฮะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์กับทางลูกความผมซึ่งก็ไลฟ์อยู่ในรถนะฮะพี่เขาก็นั่งขับให้ เมื่อเช้านี้ก็มีคดีหนึ่งที่ ผมฟังดูแล้วผมก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไง นะครับมีการฟ้องร้องกันมาเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็มาขอถอน ถอนไม่ได้ก็มาขอออกอะไรยกเลิกก่อนจำหน่ายก่อน นะครับตกลงกันไม่ได้ นะครับซึ่งคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนี่มีปัญหาเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะเมื่อเช้าก็เจอพี่ FC ด้วยนะฮะกินข้าวอยู่มี FC ที่นางรองก็มาทักทาย แล้วก็มีน้องทนายคนหนึ่งก็มาทักทาย นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็แสดงว่ามี FC เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ยผมเนี่ยนะครับก็ทำอะไรก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวนะครับให้มันอยู่ในเรื่องที่ดีๆ เพราะเดี๋ยวทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาละแย่เลยครับเนาะ โอ้ยรถนี้ยังวิ่งได้ครับเนี่ยเมื่อกี้ นะเมื่อกี้รถอย่างนี้ยังวิ่งได้นะครับ เอ๊ะมันน่าจะเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะรถอีแตนเมื่อกี้ คือผมดูสภาพแล้วรถเมื่อกี้วิ่งผ่านมาตลกมากเลยครับเก่าโอ้โห นะเราว่าเราแก่แล้วรถมันแก่กว่าเราอีก3 เท่า นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คงใช้ความช่วยเหลือจักรีไปตามสมควรแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์อย่าไปพาดหัวข่าว จักรีติดคุกอย่างเงี้ยอย่าให้พูดนะว่าใครอ่ะนะคนใกล้ตัวผมนี่แหละ นะครับเวลาพาดหัวข่าวอะไรควรจะให้เกียรติ กับคนที่เราเอาเรื่องเขาไปนำเสนอ นะครับอย่าเอาแต่ความมันนะครับ อย่าเอาแต่เราสะใจอย่าเอาแต่ยอดวิวคนดู นะไปพาดหัวข่าวแบบนี้เนี่ยจักรีติดคุกในจักรีมันฟ้องได้นะ เกิดมันไม่ได้ติดคุกขึ้นมาเนี่ยมันฟ้องได้นะครับบอกก่อน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เอาเรื่องของจักรีไปลงแล้วกรุณาโพสต์ หัวข้อ คอนเทนต์ ให้อยู่ตรงความเป็นกลางนะครับอย่า เอาแต่ความดุเดือดแล้วก็เหมือนคล้ายๆไปประจานมันการที่คุณไปลงแบบนี้คือเท่ากับคุณประจานจักรีนะครับ แล้วถ้าเกิดพ่อแม่เขาครอบครัวเขา นะครับ นะโดยเฉพาะรูปหน้าเขาอย่าเอาไปขึ้นนะฮะบอกก่อนนะครับ ไม่จำเป็นอย่าเอารูปหน้าเขาไปขึ้นนะผมบอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีความผิดนะครับ จักรีไม่ได้ติดคุกนะครับจักรีเพียงแต่ถูกควบคุมตัวเพื่อรอชำระค่าปรับ นะครับใครก็ตามไปลงว่าเขาติดคุกนี่เดี๋ยวเขาเอาเรื่องกลับนะครับ นะครับศาลไม่ได้จำคุกเขานะครับศาลมีแต่เพียงสั่ง ปรับเขาและเขาไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเท่านั้นนะครับกำลังรอเคลียร์กันอยู่ ซึ่ง ก็คงหนีไม่พ้นพ่อคนนี้กันแล้วลูกเอ้ย จักรีลูกรัก เมื่อไหร่เองจะเลิกสักทีคอนเทนต์ดุเดือดของเองนะ จริงๆไม่รู้ไปยุ่งมันทำไมนะทุกท่าน นะครับผมก็ถามพี่ๆหลายคนว่าไอ้จักรีอีกแล้วนะครับ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะแล้วทำไมมันต้องโทรหาผมวะ นะเอ็มเดอร์ก็โทรมาหาผมนะจักรีก็โทรมาหาผม นะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงครับก็ช่วยไปตามหนึ่ง ถือซะว่าเป็นลูกเป็นหลาน เป็นน้องเป็นนุ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็ช่วยไปตามหลักมนุษยธรรม นะครับอยู่ดีๆผมต้องมาควักเงิน 20,000 บาทเพื่อให้จักรีออกมาก่อน นะกว่าจะได้เงินอ่ะพี่เนาะเหนื่อยนะกว่าจะได้เงินจากพวกพี่ อยู่ดีๆจักรีมาเอาไปแล้ว พี่ดูดิ ผมจะใช้เงินที่ไหนอ่ะพี่ดูดิ โอ้จะบ้าตายผมเนี่ยมารับจ้างทำงานนะจักรีกูเหนื่อยนะเนี่ยกูมาหลายวันนะเนี่ยกว่ากูจะได้ตังค์นะเนี่ย ต้องให้มึงยืมก่อนได้จักรี นะครับ แต่ยังไงก็ตามหวังว่าน้องจักรีคงจะคืนพี่ทนายนะ อย่าไปแล้วไปรับนะ ก็ขอบคุณคุณนิชาภามากนะครับนายประกันของบริษัทสินมั่นคงที่ ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ พี่น้องยูทูบเบอร์สายบ้านกกอกนะครับคุณนิชาภาเป็นคนน่ารัก แล้วก็เห็นพี่นิชาภาบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นขอผัดผ่อนให้กับจักรี นะครับโดยขอศาลปล่อยตัวก่อนเพื่อให้จักรีออกมาก่อนโดยที่ไม่ต้องประกันตัว นะครับเพราะฉะนั้น คุณนิชาภาเองก็เป็นนายประกันที่ดูแลลุงพลอยู่ นะครับก็เดือดร้อนกันไปทั้งบ้านนะครับตอนนี้งานเนี้ยนะเดี๋ยวออกมาเขกกระโหลกสักทีก็ได้จักรี นะครับFC ครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางเข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะไปสปก.จังหวัด เพื่อที่จะไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่ ไปให้ข้อเท็จจริงอันเป็นเท็จในการขอออกสปก.ในเขตบ้านคลองหิน นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะคงจะทำหน้าที่เสร็จประมาณนักช่วงบ่ายๆอาจจะสักบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็คงจะเดินทางกลับ ค่อยๆไหลลงไปอาจจะไปนอนอยู่แถวกาฬสินธุ์ เพราะพรุ่งนี้มีคนรอผมแล้วครับเมื่อกี้โทรมาจากสกลพี่ ทนายต้องกลับมานะครับคือจริงๆงานนี้เป็นงานด่วนไงพี่ผมทิ้งงานหลักทีนี้ผมต้องรีบกลับไป แต่ผมก็บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวมีอะไรให้โทรมาผมเมื่อกี้เขาก็โทรมา ติดขัดจริงๆด้วยที่สำนักงานที่ดิน นะครับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเหมือนกัน นะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะครับ แล้วจักรีได้ออกมาหรือไม่ นะครับหรือต้องเสียค่าชำระไอ้ค่าปรับเบื้องต้นเท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะรายงานให้ทราบอีกทีเป็นระยะระยะแต่ฝากทิ้งท้ายจริงๆเลยนะครับ ผมขอย้ำนะครับ ยูทูบเบอร์ช่องไหนก็ตามถ้าไปใช้คอนเทนต์ชื่อคอนเทนต์ดุเดือดนะครับเช่นจักรีติดคุกแล้ว แล้วเอาหน้าจักรีขึ้นไปแขวนเนี่ยนะครับขอความกรุณาลบทิ้งเถอะครับ นะครับมันเข้าข่ายคล้ายๆเป็นลักษณะเป็นการประจานเขา นะครับอย่าไปประจานเขาเลยครับ นะครับเอาแค่ชื่อธรรมดาว่าจักรี สารอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ต้องบอกจักรีติดคุกโดนแล้วอะไรเงี้ยนะอย่าไปขนาดนั้นเลย นะครับไม่โดนกับตัวเองไม่รู้นะครับ FC นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เข้าข้างจักรีหรอกแต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่เสียหายต่อเขาบางทีพ่อแม่เขา ครอบครัวเขานะครับบางทีมาดูเจอแบบอ้าวลูกหลานเราไปติดคุก นะครับ ผมจะตั้งชื่อหัวข้อไว้ว่าจักรีแบ่งปันรอยยิ้มวงเล็บยิ้มไม่ออก นะครับขอหน่อยแล้วกันจักรีแบ่งปันรอยยิ้มไม่ออก นะครับนะฮะโอเค เอาสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจะมารายงานให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งขอไปทำงานตามหน้าที่ผมก่อนนะครับโอเคนะฮะสวัสดีครับ